สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น Jazz จี เค นะครับ ก็มีติดตั้งเดินระบบนะครับ อันดับแรกก็มีพับอัตโนมัตินะครับ ล็อกรถกระจกพับนะครับ ครับผม คลายล็อกกระจกกลางครับ ตัวนี้เป็น V พัทนะครับ ปี สองพัน สิบแปด นะครับ ตัวนี้จะมีพับไฟฟ้ามาอยู่แล้ว แต่ไม่มีไฟเลี้ยววันนี้ก็เดินไฟเลี้ยวเพิ่มนะครับ เป็นของตัว ซี อาร์ วี ครับ จะเป็นเส้นยาวนะครับ ตัวนี้นะครับ ซ้ายขวาชุดสีลูกค้าก็ ทำสีมาเรียบร้อยนะครับ ก็มาเปลี่ยนให้เดินสายให้เข้าพินเข้าปลั๊กแท้ตรงรุ่นหมดทุกอย่างให้นะครับ แล้วก็จะพับนะครับ ซี อาร์ วี ก็จะเป็นไฟเลี้ยวยาวแบบนี้นะครับ อ่า เป็นไฟเลี้ยวยาวอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นธรรมดาก็จะไฟเลี้ยวใสๆธรรมดานะครับ ก็ติดตั้งครบเรียบร้อยนะครับ นี้ก็เป็นพับอัตโนมัตินะครับ ก็ในส่วนของ อ่า ไฟเลี้ยวนะครับ ก็ใช้งานปกติเราจะเดินเข้า ตัวท่อรถหมดนะครับ ทุกอย่างผมร้อยสายเข้าท่อหมดนะครับ ไม่มีไปยุ่งกับปลั๊ก เดิมที่แก้มนะครับ ตอนนี้ก็ติดปกตินะครับ นี่ก็จะเป็นไฟเลี้ยวเส้นยาวแบบนี้นะครับ อ่า อาจจะเห็นเป็นเส้นยาวแบบนี้นะครับ อ่า ครับ ถ้าเป็น จี เค ก็ใสๆธรรมดา นี้เป็นเส้นยาวครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ มีไล่ระบบตัว เซ็นทรัลล็อกนะครับ อ่า ตัวของรถนะครับ นะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนมาก็ไม่สามารถที่จะล็อกรถได้ครับ ด้านขวาทั้งแถบไม่ไม่ล็อกนะครับ ล็อกเฉพาะด้านซ้ายนี้ก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็ไฟเลี้ยวซ้ายก็ติดปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ ล็อกรถนะครับ คลายล็อกนะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับ ก็รับเดินติดตั้งเดินระบบ มัลติฟังก์ชันนะครับ เดินระบบตัว กระจกเป็นพับไฟฟ้านะครับ พับอัตโนมัตินะครับ ไฟเลี้ยวอ่า ไฟหรี่ที่สวิตช์ อ่า ไฟหรี่ที่สวิตช์ตัวพับกลางไฟฟ้าด้วยนะครับ นี้ก็มีให้บริการนะครับ มีของพร้อมติดตั้ง พร้อมเข้าสายเข้าพิน ถูกต้องพร้อมใช้งานนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของ จี เค ครับ สนใจไงก็ทักมาได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สาม แปด ครับ PT Shop Chonburi ครับ รับติดตั้งเดินระบบนะครับ ข้างในนอกสถานที่นะครับ ไปได้ทุกจังหวัดนะครับ จกเป็นพับไฟฟ้าเป็น อาร์ เอส นะครับ ก็มีให้นะครับ ก็ตอนนี้มีอยู่ สี่ห้า คู่นะครับ ใครอยากติดตั้งแล้วก็ปลั๊กตรงรุ่นแบบออกมาจากโรงงานก็พร้อมของพร้อมมีติดตั้งให้นะครับ ตัวนี้ก็ keyless ก็ใช้ปกตินะครับ ล็อกรถพับนะครับ คลายล็อกกลางนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากกับตัว จี เค ครับ สนใจไงทักมานะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สาม สาม แปด แปด นะครับ ดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากกับตัว จี เค ครับ